ไหน Open your mouth ยังไง หอมมาดูมาร์กแล้วหอมเอ้ย Open your mouth มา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  มายายเอาไว้ก่อน อ่ะร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน Open your mouth. Open your mouth ก่อนไหน Open your mouth ยังไง ทำอะไรนะ Open your mouth ยังไง Open your mouth แล้วยังไงอีก ทำอะไรอยู่ มาร์คทำอะไร ไหน What you doing? ไหน ทำอะไร ทำอะไรอยู่ฮะ นั่นน่ะเขาร้องเพลงแล้วนั่นเห็นไหม ร้องเพลงอะไรน่ะ ลุกขึ้นไปร้องเพลงที่เร็วๆ
กินด้วยลูก กินด้วย
นั่น
ร้องเพลงร้องเพลง
ทำอะไร
ร้องยังไงลูก
ทำอะไร ยายเขินก็เขินว่ะ เขินเขินดูหน้าเขินเขินเนี่ย ว้ายเขินก็เขินว่ะว้าย ไหนใครชื่อมาร์ค เย้ไหนคนไหนคนไหน ไหนคนไหนชื่อมาร์ค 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 ไหนคนไหนชื่อมาร์คนะ คนไหนชื่อมาร์คนะ มาร์ค มาร์คครับ มาร์คครับผม มาร์คครับผม ครับผมก่อน มาร์คครับผม ครับผม จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บครับผม เก่งเก่งเก่งเพื่อนนะ นะครับผม เพื่อนนะ ใครก็เก่งเก่งนะ ใครเก่งเก่งนะ มาก็เก่งเก่งใช่ไหม ทำอะไร เอา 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 นะ